ยืนมอง โอ้โห โอ้ยเฉียวไปเลย
อืม
มาลงมา
ตรงโน้นโล่ง
ยืนมองว่าใช่แม่เปล่าเลย อ่ะ มันเข้าเดี๋ยวเพื่อนมาแย่ง มันรู้ไงมันคอยรอฉันทุกวัน
อืม
เมื่อกี้มันหยุดยืนมองอยู่ตั้งนานมันว่าใช่หรือเปล่าเนาะ รถพ่วงจะบี้แต่แล้วจอด
ไม่ได้เป็นไม้เหรอ
ให้เขาทอดให้
อ๋อ
ให้เอาลวดเอาไม้ออก มันรอจนได้ มันคงเพียรมาเนี้ยธรรมดามาเย็นกว่านี้นะ
อืม
ไม่เห็น เอาอีกอันหนึ่งแล้วจะไปละ
ยังไม่หมดมันกระเด็นค่ะเดี๋ยวขามันเหยียบแล้วนะ ยังไงที่โยนไปยังไม่มาเอา ตรงโน้นยังมีอยู่นะมันทิ้ง
เจียวหมดเลยวัยรุ่นขี่มอไซค์ คุยกันลั่นถนน
อืม ผู้หญิงผู้ชายโอ้โห